ทำอะไรคะ
ตอนขาย
ทำกะหล่ำปลีทำอะไรคะเนี่ย
ขาย ขายลูกชิ้นจ้า
อ๋อเหรอคะ
จ้าขายโรงเรียน
อ๋อเหรอ
วันหนึ่งสองโรงเรียนค่ะ
โอ้ขายดีมากเลยเนาะ
จ้า ตอนเที่ยงอยู่บ้านกระโดน
เหรอคะ
จ้า ตอนเที่ยงอยู่บ้านกระโดนตอนบ่ายอยู่บ้านอลมโคนูน้องสัก
ตอน โอ้สองสองโรงใช่ไหมคะ
จ้าสองโรงค่ะ
ลูกชิ้นวันละกี่กิโลคะกี่ถุงคะ
วันละยี่สิบห้ากิโลม
หมดีเลยใช่ไหมคะ
หมดยี่สิบสองเต็มที่
โอ
ยี่สิบ้ห้า น้ำวันละสามสิบขวด
โอ้ เยอะเนาะ แล้วน้ำน้ำน้ำอะไรบ้างคะ
ชานมชามะนาวโอเลี้ยงบลูฮาวายองุ่น
อืม อืม
นี่
โอ้โหขายดีมากเลย
ชาเขียว
เอาเงินไปไหนหมดเนี่ย
โน่นสั่งบ้าน
โอ้สร้างบ้าน
ซื้อที่
เลี้ยงลูกชายสุดหล่อคนเดียวเนาะ
เรียน อืม
เลี้ยงลูกชายสุดหล่อ แล้วน้ำเตรียมไว้หมดแล้วนี่อยู่ไหนคะอยู่ไหนขอดูหน่อยคะ
เรียบร้อยอืมถ่ายดูดิโน่นโน่นโน่นลูกชิ้นไปทางโน่นเลยทาง
โอ้โหนี่น้ำเตรียมไว้แล้วค่ะ
ในถังก็มี
น้ำเตรียมแล้วค่ะ
ทางโน่นก็มี
น้ำ น้ำอะไรบ้างป้าน้ำชามะนาว
ชานม
ชานม
เขียวโกโก้
โกโก้ ชานมและก็โกโก้ชามะนาวมีไหม
มี
โอ้โห
องุ่นมี
น้ำลำไยมีไหม
ลำไยไม่มีค่ะ
อ๋อมีแต่โอเลี้ยง
จ้า
ค่ะโอ้คุณป้า
ได้ไปยกในในกระป๋องอีก
โอ้โหเยี่ยมเลย
นู่นนู่น ยกกระป๋อง
ลูกชิ้นป้าเป็นเป็นมอไซเร่นะคะมอไซเร่ขายดีไหมโอ้โหพี่เด่น
ตังมาบ้านให้ขาย เอาอีกไปยกมาอีกวางไว้
โอ้วางตรงนี้แหละ
อืม
โอ้เยอะเลยอันนี้
เออ เออไปหนูไปเอามาอีกไปเอาไหม
อันนี้ชาเขียวเดี๋ยวเนาะ
เออชาเขียวไปเอามาอีกเอามาให้หมดเลยเผื่อยังมีโรง
โอ้ชาเขียว อันนี้นมอะไร นมอะไรป้าขาวๆเนี่ย
ไหน นมสดน้ำผึ้งค่ะ
อ๋อนมสดน้ำผึ้ง
จ้า
อืม ส้มอะไรบ้างนมสดน้ำผึ้งนี่
อ๋อก็มีสูตรเข้ามา
ไม่เคยได้ยิน อ๋อเหรอ โอ้นี่พี่เด่นก็มีใหม่แล้วอันนี้น้ำอะไรคะนี่อันนี้
ไอไอไอ้นู่นไอบลูฮาวายค่ะ
อ๋อบลูฮาวายอ๋อผสม
จ้า จ้าผสม
โอ้แล้วไปเทขายแก้วละเท่าไหร่คะ
มียี่สิบมีมีห้าบาทมีห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาท
โอ้โห
เลยแต่คนสั่งเอา
โอ้วันวันนี่เยอะนั่นนี่เป็นเงินก็หลายพันติ วันวัน
จ้าก็บาทนึงก็สามพันกว่าบาท
อ๋อวันวันก็สามพันกว่าบาทนี่ถือว่าเยอะนะเลี้ยงชีพได้เลยนี่คืออาชีพที่สุจริตนะคะ
ค่ะ
ท่านใดอยากจะทำตามก็
เชิญค่ะ
เชิญค่ะทำได้ไม่ห่วงค่ะ
ไม่ห่วงค่ะ
ป้าแกขายลูกชิ้นอันนี้ผักที่จะกินกับลูกชิ้นนะคะอันนี้ก็เป็นเครื่องดื่มนะคะเครื่องดื่มที่เด็กๆเขาจะซื้อแก้วละสิบยี่สิบบาทสิบห้าบาท
ห้าบาท
เยอะมากเลยค่ะแกจะเตรียมไว้ตอนเย็นเรียบร้อยเช้าก็จะออกไปขายที่โรงเรียน ขายดีมากเลยค่ะ รถลูกชิ้นมีพร้อม อันนี้ก็น้ำจิ้มของป้ารสเด็ดเลยค่ะรสเด็ด
เออลูกชิ้นไม่ดี
เตรียมพร้อมค่ะ เตรียมพร้อมเลยอันนี้ก็ลูกชิ้น ปิดไว้เรียบร้อยค่ะลูกชิ้นปิดไว้เรียบร้อยนะคะ เปิดยากหน่อยนะคะอันนี้คือลูกชิ้นค่ะ
เปิดไม่ใส่ตู้หรอก
โอ้ยเปื้อนป้าเปื้อนนิดนึงนู่นนี่ นี่เปิดดูหน่อยเปิดดูหน่อย นี่ค่ะถึงจะมองเห็น นี่ค่ะลูกชิ้นที่ป้าจะเตรียมไปขายสวยงามมากเลยค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ ใครอยากได้อาชีพนี้ทำได้เลยนะคะลูกชิ้นยืนกินนะคะลูกชิ้นยืนกิน <laughs> นั่งกินก็ได้นะคะ อุ้ยอร่อยอร่อยอร่อยค่ะน้ำจิ้มรสแซ่บเลยน้ำจิ้มน้ำจิ้มนี่ถ้าหิว
ลำลูกชิ้นเอย
ถ้าหิวหิวอร่อยมากเลยค่ะ
ร้านลูกชิ้นเยอะๆทำไมมันมาขายวันนี้นี่วันสุดท้ายนี่ห้าวันศุกร์อ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้พบกันใหม่นะคะคลิปหน้าค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ